ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ ก่อนไปดูวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูห้องฟิตเนสของลุงม้ากันฮะแต่ก่อนห้องฟิตเนสเนี่ยก็คือจะเอาอุปกรณ์ที่เล่นฟิตเนสเอาไว้ในห้องนอนครับแล้วมันรกมากตอนนี้ก็เลยจัดให้มันเป็นสัดส่วนมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเป็นยังไงนะครับตามลุงม้ามาไปกันเลยครับ อันนี้เป็นประตูนะฮะโดยปกติประตูเนี่ยมันจะดันเข้าไปบริเวณนั้นใช่ไหมฮะแต่ว่าของห้องเนี่ยมันจะต้องดึงออกนะครับเผื่อในกรณีถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วลุงม้าล้มอยู่แถวเนี้ยเปิดประตูเข้าไปมันจะเปิดไม่ได้นึกออกป่ะมันจะติดแต่ถ้า เปิดประตูจากอย่างเงี้ยออกมามันก็สามารถจะเข้าไปช่วยเหลือได้นะครับแต่ว่าคิดว่าไม่น่าเกิดนะแต่ว่าเราก็เผื่อไว้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าห้องฟิตเนสลุงม้าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันทีละส่วนเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ดูกว้างๆก่อนว่าห้องนี้เป็นยังไงนะครับ มาบริเวณแรกก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับอันนี้ซื้อมาจากอีเกียนะก็คือเอาไว้ดูเวลาเล่นเจ้า เครื่องนี้ก็จะได้ดูตัวเองเวลาเล่นนะครับที่ไม่ได้ติดกระจกใหญ่เพราะว่า ขี้เกียจนั่นแหละซื้อมาวางนะครับแล้วก็จะมีอันนี้เป็น roller flow นะครับก็คือ จะเอาไว้ใช้ stretching ต่างๆนะครับแล้วก็นี้จะเป็นสเปรย์ WD-40 นะครับ แล้วก็เป็นผ้านะเวลา ใช้ก็คือใช้กับไอ้เจ้าเครื่องเนี้ยบริเวณ พวกตัวตรงรอกหรือตรงเหล็กอะไรพวกเนี้ยนะครับเราก็จะใช้สเปรย์ฉีดกับผ้าแล้วก็ถูทำความสะอาดมันนิดนึงแล้วก็ทำให้มันลื่นสนิมไม่ขึ้นแล้วก็ ทำให้มันไม่ฝืดเวลาเล่นนะครับกลับมาโซน บริเวณด้านหน้านะครับก็จะมีเครื่องทำความสะอาดนะไว้ดูดฟงดูดฝุ่นที่นี่นะครับแล้วก็ ชั้นนี้ก็จะใช้เก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆถุงมือก็จริงๆก็จะวางนี้นะแต่ว่าบางทีก็วางมั่วตัวตามห้องต่างๆนะครับแล้วก็เป็น ถังน้ำเวลาเราเล่นฟิตเนสก็ควรจะมีน้ำไว้ทานด้วยนะครับแล้วก็มีเครื่องปรับอากาศ แล้วก็อุปกรณ์เล่นกล้ามท้องต่างๆแล้วก็พวก เบาะไม่ใช่เบาะสิมันเป็นก้อนโยคะนะครับเอาไว้ stretching ต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ยืดนะ แล้วก็ cardio ห้องนี้จะไม่มีลู่วิ่งนะเพราะว่าคิดว่าลู่วิ่งมาเนี่ยมันอาจจะแบบรกเต็มห้องแล้วก็เรามีจักรยานอยู่คันหนึ่งนะฮะแล้วก็ใส่เทรนเนอร์อันนี้ต้องขอบคุณพี่วอนนะฮะให้ไว้แล้วก็เราก็ยังไม่ได้คืนอีกเลยนะฮะก็คือสมัยที่ยังเล่นไตรกีฬาเนี่ยเราก็จะซ้อมปั่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปั่นน้อยเพราะว่ามีช่วงหนึ่งคือติดนิสัยเสียคือปั่นจักรยานไปด้วยแล้วก็นั่งเล่นเกมไปด้วยทำให้มันกดทับนะจนแบบมีช่วงหนึ่งเนี่ยไปเช็คกับสถาบันมะเร็งเขาบอกว่าค่าอักเสบต่อมลูกหมากสูงเกินไปเขาบอกว่าให้ลดการปั่นจักรยานหรือว่าปั่นจักรยานให้ถูกวิธีมากขึ้นนะฮะดังนั้นเวลาที่จะปั่นจักรยานก็คือต้องแบบไม่เล่นเกมตั้งใจปั่นว่างั้นเถอะ อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นบาร์นะเอาไว้เล่นต่างๆแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นแท่นเหยียบ อันนี้เขาจะเรียกว่าแท่นเหยียบแบบ45องศานะคือเอาไว้ยืดพวกยืดขายืดตรงน่องเอ็นร้อยหวายต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ เอาไว้เล่นแต่ว่าเครื่องกับเก้าอี้หลักๆนี่นะครับอันนี้คือสั่งมาเนี่ยคือไฮไลท์ของห้องนี้เลยจะเป็นเครื่องเคเบิลนะลุงม้าจะไม่ชอบเครื่องที่มันเป็นแบบ หลายๆชิ้นหลายๆอย่างแต่ว่าชอบสไตล์ที่มันเป็นเคเบิลมากกว่า ในกรณีที่เรา บางที่เขาจะแบบมีบาร์เบลแล้วก็มีน้ำหนักให้ยกนะพวกนั้นนะลุงม้ารู้สึกว่ามันก็โอเคแต่ว่ามัน ชอบแบบนี้มากกว่าถ้าเราจะไปแบบ bench press หนักๆนะไปฟิตเนสแล้วมีเทรนเนอร์มันดู safe กว่าเยอะนะครับ เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับก็คือเป็นเครื่องเคเบิลมันเล่นได้หลายท่ามากนะครับนี่เห็นปะ เนี่ยท่าต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับตัวนี้ก็คือสั่งมาแล้วเขาก็ มาประกอบให้ที่บ้านนะครับพร้อมกับไอ้เจ้าเก้าอี้ตัวนี้ด้วยนะครับก็ตัวนี้ก็สั่งมานะแล้วก็นี่ตัวนี้มีที่รัดหลังนะครับนี่ save หลัง ก็ เบาะตัวนี้นะข้อดีของมันคือแบบมันดูแข็งแรงคงทนมากแต่ว่าข้อเสียของมันคือมันปรับได้แค่แฟลตนะมันปรับเฉียงลงแบบนอนลงไปไม่ได้แค่นั้นเองนะครับเจ้าเก้าอี้กับเจ้าเครื่องนี้เนี่ยสั่งมาจากใน Facebook นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับอุปกรณ์ต่างๆเขาก็มีแบบพวกเชือกอะไรพวกนี้เขามีแถมมาให้นะแต่ว่าเจ้าตัวนี้ผมสั่งมาเพิ่มเองในพวก Shopee Lazada นะครับรวมถึง เจ้าตัวนี้ด้วยที่สั่งเพิ่มมานะครับนอกนั้นก็ มีให้มาเกือบหมดนะครับพวกดัมเบลพวกนี้นะครับสั่งมาจาก Decathlon นะครับแล้วก็จะมี เจ้าไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าไม้ไอทุ่นระเบิดนะครับมันจะเอาไว้ยกได้นะครับเดี๋ยวผมจะ วางกับ ตัวคานตัวนี้นะแล้วก็ใส่น้ำหนักแล้วก็ยกได้นะเห็นป่ะจุดหมุนตรงบริเวณนั้นนะเห็นไหม มันก็จะเอาไว้เล่นบนท่าได้นะครับ นี่ ส่วนมากผมจะไม่ค่อยเล่น bench press ในห้องนี้นะครับแต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เล่นได้เกือบครบแล้วนะครับแล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีเสื่อโยคะเวลาเราเล่นเสร็จเนี่ยเราก็ควรจะมีการ stretching นะครับทำให้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บนะตัวนี้อย่างที่บอก ตอนสั่งมาเขาก็เอามาประกอบให้เดี๋ยวผมให้ดูวิดีโอคร่าวๆตอนที่เขาเอามาประกอบนะก็จะประมาณนี้ เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกมันเล่นได้ค่อนข้างเยอะนะผมค่อนข้างชอบเพราะว่ามันสามารถแบบเล่นฟลายท่าพวกนี้ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยเน้นแบบว่ายกน้ำหนักมากก็คือมันแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็น ฟิตเนสในบ้านนะเล่นเบาๆเหมือนว่าให้เราได้ออกกำลังกายไม่ได้แบบหนักหน่วงมากนะครับเจ้าเครื่องนี้นี่ มันก็ปรับได้นะครับโดย หลักๆเนี่ยตอนเขาให้มาเนี่ย เขาจะแถมไอ้พวกอุปกรณ์ตัวนี้ให้มามันแข็งๆนะแต่ว่าผมไม่ชอบ ผมก็เลยไปเปลี่ยนมาเป็นแบบ ผ้าอย่างนี้นะแล้วก็แบบเป็นนิ่มๆนะครับนี่ มันก็จะ เล่นได้หลายท่านะครับเนี่ยท่าพวกเนี้ย พวก อะไรอย่างนี้นะ ครับ ผมแค่รู้สึกว่ามันมีแรงในการที่แบบเล่นไปเล่นกลับมีแรงต้านนะครับให้เราได้ออกกำลังกายแล้วก็พวกโหนพวกนี้วัสดุออกมาทำมาค่อนข้างดีนะครับเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ย แข็งแรงนะครับเนี่ย วัสดุค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเวลาทำความสะอาดก็สเปรย์ฉีดแล้วก็ผ้าเช็ดต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับ สมมุติว่าในกรณีที่เราอยากจะยกก็เป็นแบบ dumbbell press ต่างๆผมก็จะไม่ได้ยกหนักมากก็จะไปยกกับเจ้าตัวเก้าอี้ตัวนี้นะครับและถ้าต้องการ cardio ก็คือปั่นจักรยานบ้างหรือเลือกที่จะไปวิ่งที่สวนมากกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ยิมในบ้านของลุงมาที่จัดใหม่นะครับก็ใครสนใจพวกอุปกรณ์ต่างๆก็ลองดูตาม Facebook ที่ผมแปะไว้ได้นะครับแล้วก็อุปกรณ์บางอย่างก็ไปซื้อที่พวก Decathlon ก็ได้นะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องนะครับสวัสดีครับ